ถุงเงินหลับเหรอ
ถุงเงินมองหา เฮ้ยมองใหญ่เลย เอ๊ะ แม่อยู่ไหนนะเดี๋ยวเดี๋ยวถุงเงินอย่าเพิ่งลุก
ป๊อปปอบ เงิน เงินลูก สนเปล่าเนี่ย
ถุงเงินมีน้องมีเพื่อนเล่นแล้วค่ะ
หรอ
ถุงเงินมีเพื่อนเล่นสนุกเลย
ป๊อปปอบลูก
เฮ้ยไปเดิน ไปหาแม่ไหมถุงเงิน เฮ้ยออกมาแล้วออกมาหาแม่ อืม โอ้แม่ แม่อยู่ตรงนั้นเหรอถุงเงินหึ ถุงเงิน
เงิน
ถุงเงินสนใจน้องอีกแล้วถุงเงิน นะถุงเงินอย่าไป
แม่ไหมลูก
ถุงเงินกำลังสนใจน้องใหม่ค่ะมีน้องใหม่มา
หรอ
<laughs> เดินไปแหย่น้องถุงเงินนี่มาคุยกับแม่ก่อน
ถุงเงิน
มัวแต่ สนใจน้องเนี่ยคุยกับแม่ก่อนลูก ดูดูไปแหย่น้อง
แม่ไหมเนี่ยถุงเงิน
ดมดมหาแม่ดมอยู่ค่ะ แม่อยู่ไหนนะ <laughs> ถุงเงินสน ถุงเงินคุยกับแม่ก่อนลูก อยู่ตรงเนี้ยค่ะแต่ว่า
ทำอะไรอยู่
กำลังไปมองน้องอยู่ค่ะ
หรอ
<laughs> ถุงเงินมานี่มาคุยกับแม่นี่ ถุงเงินครับ
จกกินอาหารน้องๆมาสิ
<laughs> ถุงเงินคุยกับแม่ก่อน
ถุงเงิน
<laughs> เดินไปเรื่อยเลยไปดมคนนู้นคนนี้เขาน่ะ
หรอ
ถุงเงินค่ะ
กินอาหารเขา
ถุงเงินเนี่ยคุยกับแม่ก่อนสิลูก <laughs> ไปไหนล่ะ
เงิน
<laughs> เดินไปดมไปดมพี่ฮู้ทำไมล่ะไปดมพี่ฮู้ทำไม ถุงเงินครับวันนี้มาเร็ว แม่เรียกอยู่เนี่ย ป๊อปปอบแล้วแล้ว ใครมาใครเรียกเนี่ยป๊อปปอบ เข้าไปกองเขาอีก ถุงเงินไม่เอาออกมา ถุงเงินออกมาลูก ไม่เอาไม่ไปอึกกงคนอื่นเขาออกมา นิสัยไม่ดีไม่เอา ออกมาออกมา ไปหาแม่นู่น
อาหารเขาเนี่ย
<laughs> ไปคุยกับแม่สิ
สนใจเขาเลยนะ
<laughs> นี่ไงแม่เรียกเนี่ยคุยกับแม่ก่อนถุงเงินอะคุยกับ
เอ
นอนหลับแล้วพี่กำลังจะหลับแล้วแม่กล่อมใกล้หลับแล้ว โอ้ย อย่าเอามือไปโดนเดี๋ยววางหู นอนซะลูก ถุงเงินเดินมากินไอ้นี่ค่ะ ต้นค่ะต้นไอ้นี่ต้นไผ่เงิน
ชอบ
<laughs>
อ่ะแค่นี้ก่อนนะ
ได้ค่ะพี่โยกเดี๋ยวส่งวิดีโอให้ดู
ค่ะ
ถ่ายถ่ายวิดีโอไว้ด้วยเดี๋ยวส่งให้ดูค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ เงินไม่เอา รักน้องอีกแล้วถุงเงินรักน้องอีกแล้ว